เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังนะครับ ไม่ต้องถึงกับเชื่อลุงยานะครับ แต่ลุงยาจะเป็น นำเนื้อหาที่คุณปู่ได้เล่ามาให้ท่านผู้ชมได้ฟังอีกทีนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เหมือนขมิ้นขาวนะครับท่านผู้ชมรสชาติ แต่เวลากลืนแล้วออกออกขมซ่าๆนิดๆนะครับ ขมิ้นขาวจะหวานแต่ว่าอันนี้ รสชาติจะซ่าๆขึ้นขึ้นขึ้นจมูกเลยนะครับ ขมนิดๆนะครับ อืมนะครับ คือลักษณะของอ่าว่านว่านแก้พิษงูเห่าก็คือ อ่าว่านงูเห่านั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ สวัสดีนะครับท่านผู้ชม วันนี้ลุงยาจะมาขุด กู้ว่าน ว่านงูเห่านะครับ ก็คือรักษาพิษงูเห่านะครับ ที่นายพรานสมัยก่อนใช้พกพาในการ ออกล่างูเห่านะครับ สำหรับว่านนี้ก็คุณลุงยาก็ได้จากคุณปู่ ท่านหนึ่งท่านให้มานะครับ เมื่อ สิบห้าปีก่อนนะครับ ก็คือ คุณปู่ท่านก็ได้มาจากพรานล่างูอีกทีนะครับ ก็คือพรานล่างูก็ผ่านหน้าบ้านท่านแล้วก็ คุณปู่ก็ถามว่าเวลาถูกงูเห่ากัดเนี่ย ใช้อะไรพอกนายพรานล่างูก็บอกว่าเป็นว่านว่านงูเห่านะครับ ก็คือตามตามพอกแล้วก็ผสมน้ำซาวข้าวทานนะครับ เวลาถูกงูเห่ากัด แต่ลุงยายังไม่ได้เคยได้ทดลองนะครับ <laughs> ลุงยาก็ได้มาจากคุณปู่อีกทีนะครับ ก็วันนี้ก็จะมา ขุดว่านงูเห่านะครับ ดูว่าหัวเขาจะ เป็นอย่างไรนะครับ ลุงยาจะขุดเลยนะครับ หัวมีลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชม อ่ะนี่นะครับ หัวเขา นี่นะครับ หัวเขาก็จะแทง เป็นแง่งออกมาแล้วก็จะมีแง่งอ่าแง่งแง่งเล็กอีกนะครับ ก็คือแทงไปตรงๆนั่นเองนะครับ นะครับ ได้หนึ่งหัวแล้วนะครับ นะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ ไอ้ไอ้โทน <laughs> โทนมาไงเนี่ย มาไงนี่ หลบก่อนหลบก่อน โทนหลบก่อนหลบก่อน เดี๋ยวทำงานทำงานหลบก่อนทำงาน ไปดูก้าวไปไหนแล้วไปหลบก่อนหลบก่อน อันนี้หักเลยนะครับ อันนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับ ครับ เนื่องจากว่าดินแข็งนะครับท่านผู้ชม อ่าเป็นดินลูกรังนะครับ ก็เลย อ่าไม่ไม่ค่อยงามนะครับ อันนี้หัวเยอะเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ หัวเยอะเลยนะครับ นะครับ นะครับ อ่าเนื้อของเขาจะสีเหลืองนะครับนะครับท่านผู้ชม อ่านะครับ นะครับ อ่า ลักษณะเนื้อเขาจะเป็นสีสีเหลืองนะครับ นะครับ นะครับ อ่ะนี่นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชม นะครับได้หัวเยอะเลยนะครับ อ่ะครับ อ่ะเดี๋ยวลุงยาขุดไปประมาณนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม <laughs> อ่าก็ยังมีอีกเยอะเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ อ่า เดี๋ยวเราไปดูแล้วก็ชิมเนื้ออ่ะ อ่าในที่ร่มกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวลุงยาพาไปด้านในนะครับ <laughs> อ่ะครับท่านผู้ชม <laughs> ทวนลุก อ่ะ เอ่อ ก็ลุงยาก็ขุดมา ให้ชมอ่าสามประมาณสามต้นสี่ต้นนะครับท่านผู้ชม ก็อ่า ลักษณะหัวเขาก็จะ อ่าประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับ หัวเขาจะยาวๆนะครับแล้วก็แตกแตกไปเรื่อยนะครับก็คือ อ่ายังไปได้อีกนะครับยังแตกไปได้อีกนะครับก็คือ ลักษณะอ่านี่ลักษณะต้นต้นเดิมเขานะครับแล้วเขาก็จะแตกตรงไป แล้วก็แตกขึ้นแตกขึ้นนะครับคือลักษณะของว่านว่านงูเห่านะครับ อ่าลุงยาจะ หัก <laughs> เดี๋ยวลุงยาจะหาหาหัวหักก่อนนะครับ เอา เอาหัวนี้หัวนี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ลักษณะหัวเขานะครับ นะครับ ลุงยาจะหักหักเนื้อเนื้อดูเนื้อด้านไหนเขาดูนะครับว่า ลักษณะเขาเป็นยังไง อ่า อ่ะนะครับ เนื้อสีเหลืองอ่อนนะครับเหลืองไม่เข้มนะครับแต่ว่าสีเหลืองนะครับท่านผู้ชม นะครับเนื้อสีเหลืองนะครับ อ่าทั้งทั้งวงนอกแล้วก็วงในสีจะเหลืองเหลืองทั้งอันเลยนะครับ เหลืองไม่มากเหลืองอ่อนๆนะครับเหลืองขมิ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าจะเหลืองน้อยกว่าขมิ้น นะครับ ลุงยาจะชิมดูนะครับ รสชาติจืดๆเราเหมือนเรา เหมือนคอหัวของอ่า ขมิ้นเหมือนขมิ้นขาวนะครับท่านผู้ชมรสชาติแต่เวลากลืนแล้วออกออกขมซ่าๆนิดๆนะครับ ขมิ้นขาวจะหวานแต่ว่าอันนี้ รสชาติจะซ่าๆขึ้นขึ้นขึ้นจมูกเลยนะครับ ขมนิดๆนะครับ อืมนะครับ คือลักษณะของอ่าว่านว่านแก้พิษงูเห่าก็คือ อ่าว่านงูเห่านั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะครับ เออเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่คุณปู่ ว่าว่านี้ลุงยาได้มาจากทางคุณปู่อีกทีนะครับก็ประมาณสิบห้า สิบห้าปีแล้ว น่าจะฝ่าแล้วนะครับ เป็นเรื่องเล่าที่คุณปู่อ่าเจ้าของว่านนี้ให้ลุงยามาลุงยาก็จะมาเล่า ถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้รับฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ เป็นความเชื่อ <laughs> ส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังนะครับไม่ต้องถึงกับเชื่อลุงยานะครับแต่ลุงยาจะเป็น นำเนื้อหาที่คุณปู่ได้เล่ามาให้ท่านผู้ชมได้ฟังอีกทีนะครับ เมื่อประมาณสี่ห้าสิบปีก่อนนะครับก็ ในจังหวัดฉะเชิงเทราหรือใกล้เคียง ในบริเวณท้องนาจะมีงูเห่าเยอะงูเห่าเยอะมากงูเห่าชุมเลยนะครับแล้วทีนี้ก็จะมีพรานล่างูช่วงนั้นยาดองยาดองจะฮิตมากยาดองงูเห่านะครับ ก็จะมีพรานในพรานล่างูเห่าตามท้องนาต่างๆก็จะตระเวนออกล่าตอนหัวค่ำนะครับเพราะว่างูเห่าจะออกหากินเวลาหัวค่ำหรือไม่ก็เช้ามืดอีกครั้งหนึ่งนะครับ พรานล่างูท่านนี้ก็ มาที่บ้านคุณปู่มาแวะมาแวะคุยก็คือรู้จักกันเองนะครับมาแวะคุยแกก็บอกว่า คุณปู่ก็บอกว่าเวลา คุณปู่ถามพรานล่างูว่าเวลาเราถูกงูเห่ากัดเนี่ย จะทำยังไงพรานล่างูก็บอกว่ามีมีว่านแก้พิษงูเห่านี่นะครับ เวลาถูกงูเห่ากัดก็คือกินเข้าไปเลยนะครับกินเข้าไปเลย ถ้าถ้าอยู่กับบ้านก็ให้ตำผสมกับน้ำซาวข้าวหนึ่งแก้วกินเข้าไปเลยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งตำพลอกที่ปากแผลนะครับแล้วก็เอาผ้าพันไว้นะครับ ว่านชนิดนี้ก็จะดูด พิษงูเห่าแล้วก็แก้แก้อาการต่างๆได้นะครับก็คือ อ่าหลังจากลุงลุงคนนี้ได้ได้ว่านมาหลายปีแล้วก็วันหนึ่งก็มี <laughs> คนถูกงูเห่าหามกันมาผ่านหน้าบ้านลุงนะครับเพื่อจะเอาเรือมายืมเรือที่บ้านคุณปู่ ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านลุงบ้านคุณปู่ท่านนี้ที่ให้ว่านนะครับจะมายืมเรือเพื่อที่จะไปโรงพยาบาลอาฉะเชิงเทรานะครับเพราะระยะทางก็ประมาณ ถ้าเป็นทางทางบก แปดเก้า กิโลนี่ก็ถือว่าแค่ สิบนาทีก็ถึงนะครับแต่ว่าถ้าเป็น ทางเรือ แปดเก้า กิโลนี่เราใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับเพราะว่า เรือแจวเรือพายนะจะใช้เวลาเหมือนกับเราเดินเดินนั่นเองนะครับ พรานพรานท่านนั้นก็เริ่มจะสลึมสลือก็คือ เอ่อเนื่องจากพิษงูเห่าเริ่มเริ่มแล่นแล่นแล่นนะครับ คุณปู่ท่านก็ตำ ไปรีบไปขุดว่านนี้มาแล้วก็ตำตำผสมน้ำซาวข้าวหนึ่งแก้วแล้วก็ให้ ผู้ป่วยผู้ป่วยทานนะครับแล้วก็อีกอีกส่วนหนึ่งก็ตำแล้วก็มาพอกที่ปากแผลเอาผ้าพันไว้นะครับแล้วก็ช่วยกันหามหามลงเรือเพื่อที่จะไปโรงพยาบาลนะครับ ก็คือระยะทาง สองสาม ชั่วโมงนี่ก็คือต้องตายแน่ๆนะครับคนคนถูก งูเห่ากัดนะครับแต่ปรากฏว่าพอไปถึงโรงพยาบาล ผู้ป่วยท่านนี้ก็ลุกเดินอะไรได้เลยนะครับหมอตรวจอาการก็ให้นอน อนอนค้าง หนึ่งคืนเช้าก็ให้กลับมาครับก็คือถึงโรงพยาบาลแกก็เดินแบบไม่ปกติแบบไม่เป็นอะไรเลยนี่ก็ถือว่าเป็นสุดยอดสุดยอดว่านในด้านแก้พิษงูเห่าเลยนะครับ นี่นะครับหัวของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับลักษณะ ก็ เอ่อท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเชื่อลุงยานะครับว่าแก้พิษได้จริงไหมนะครับ ก็คือ ลุงยาก็ยังไม่ได้พิสูจน์นะครับว่าแก้พิษจริงไหมแต่ว่าเขาชื่อว่านพิษงูเห่าและก็เรื่องราวและตำนานที่ลุงยาเล่ามาก็คือคุณปู่เล่าเล่าบอกมาผ่านมาอีกทีนะครับ ลุงยาขุดมาประมาณ สี่ถึงห้า ต้นนะครับก็มีเยอะเลยนะครับคุณยาก็ขายอยู่ที่หัวละร้อยนะครับท่านผู้ชมที่อยากได้ว่านไปปลูกนะครับลุงยาก็แบ่งแบ่งขายนะครับก็หัวละร้อย ลักษณะหัวละร้อยก็ประมาณนี้เลยนะครับนะครับประมาณนี้เลยนะครับหัวละหนึ่งร้อยบาทนะครับค่าจะส่งห้าสิบบาทนะครับท่านผู้ชม ที่ต้องการนำว่านแปลกๆแล้วก็ ถ้ามีโอกาสได้ใช้ก่อนที่เราจะไปโรงพยาบาลอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับที่ ป้องกันป้องกันไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ก็ทักเข้ามานะครับที่ ศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ เก้า ห้า สาม หนึ่ง แปด หรือ ไอ ดี ไลน์ ภาษาอังกฤษตัวเล็ก พี ยู เอ็น วาย เอ หนึ่ง ห้า นะครับหรือทางเพจ Facebook ลุงยานานาจิตตังนะครับ inbox เข้าฟาร์มเข้ามานะครับก็ ลุงยาแบ่งขายหัวขนาดนี้ก็ห้าสิบบาทนะครับหัวขนาดนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าถ้าหัวขนาดนี้ก็ลุงยาจะแบ่งเป็นสองหัวนะครับแบ่งก็คือ อ่ะนี่นะครับเป็นเป็นสองหัวนะครับลักษณะแบบนี้เลยนะครับ หัวละหนึ่งร้อยบาทค่าจะส่งห้าสิบบาทนะครับก็ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับว่านอ่า อ่าว่านพิษ ว่านงูเห่าว่านงูเห่าเลยนะครับว่านงูเห่า ก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ลุงยาด้วยนะครับ นะครับนี่นะครับ